ครับ อ่า วันนี้หลังจากที่ไปงานทำบุญเสร็จนะครับ เราก็มา สวนดอกไม้
เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวครับไปเที่ยวเที่ยวครับเที่ยวเที่ยว เที่ยวเที่ยว
เย้ ที่สวนดอกไม้นะครับ พากันมาเปิดหูเปิดตาสักหน่อยปล่อยแก่นะครับ <laughs> วันนี้วันปล่อยผี
พาผู้เฒ่ามาปล่อยไก่ครับ
<laughs> นะวันนี้ก็พาลงมาเขต เอ่อไถจง
คนหลายอยู่ดิ
จางหัวนะครับ
เขาเล่นอิหยังกันอยู่ทางไหน
สวนดอกไม้ วงดนตรี ครับซึ่งสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่เที่ยวในไต้หวันอีกที่หนึ่งนะรถรถรถดูรถ
Okay.
ทัวร์ลงทัวร์ลง เราก็มาตามแผนที่แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ นะต้องเข้าไปดูข้างในก่อนแต่ที่จริงมันก็น่าจะ ต้องซื้อบัตรซื้อบัตรเข้าครับ สองสี่หกแปดเก้า รถเมล์เก้าคัน นะครับ อ่าได้ยินว่าสวนดอกไม้ สวยตรงนั้น กับข้าวเที่ยงนะครับ
มาเด้อกินข้าว
คนไทยเรามัน ง่ายๆอ่ะ
ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
ทุ่งลูกทุ่งครับ อยากให้ดูว่าถ้าคว่ำตกโรงเรียนมันจะเจอ <laughs> ความนี้ก็อด
บรรยากาศเป็นของเขาหน่อยไป
เออตามจริงไปเต้นช่องเตอนี่เขาเจ้าเห็นมาเบิ่งอยู่ดิ
ครับ
บ่เหลือ
ช่องเฟซพร้อม
ส่วนตัวเฮา
อาหารเที่ยงวันนี้นะครับ
เชิญ
มีอะไรบ้าง
อาหารสามอย่าง
เมเมนูวันนี้เมนู
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ลวกผัก
ลวกผักบุ้ง ลวกผัก
ข้าวเหนียวเมื่อเช้าเต็มกระติบไหม
ลวกผักกบ
เต็มครับ
ล้นนะครับ <laughs> ช่วงนี้เหลือแค่นี้ นี่สูตรไหนสูตรอะ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความ ใจ
นี่นี่สุดยอด
ดูหน้าก็กินครับฟินไม่ฟิน
ฟินมากนะครับ
อาจารย์แป๊ะทำหน้าฟินๆให้ดูหน่อยครับ
วันนี้เรามาตรงนี้ สวนดอกไม้ที่ไถจง
ปลาครับ
ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่มาก
ปลาครับ
ว้าว
มะกรูดเลยทาบกิ่งมะนาว
มันคือต้นอะไรครับ
ต้นมะกรูดทาบกิ่งมะนาวครับ
ไหนต้นไหนอะ
ต้นมะกรูดครับ นี่มะกรูดทาบกิ่งมะนาว เนี่ยมันซูมใกล้ๆอีเมจอไดเนี่ย
มีอะไรครับ
ตอนนี้นะครับ
โอชิเมโจได
เรามาดูว่า อีเมโจได
ชิเมโจได
มีชงได้ไหน
อันอันอันนี้ประมาณ
อาจารย์มาพิสูจน์ว่าใบมะกรูดหรือใบมะนาว
หนึ่งเดือนนะ เอาคิดว่าใบอะไรอะ
คิดว่าใบอะไรอ่ะใบมะกรูดหรือว่าใบมะนาวชื่อว่าใบมะกรูดหรือใบมะนาว
คิดว่าใบอะไร
ใบมะนาว ถ้าใบมะกรูดมันยังเงาเลย
ใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูด ถ้ามันยัดเนี่ยใบมะกรูดก็ใบส้มโอ
แต่ว่าของของผู้น้อยอยู่หันกินบ่กินบ่เหลือเลย
ใบมะกรูดเนาะ
ใบอะไรอ่ะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
โอ้สมโอ
ส้มโอเอาอีกแล้วมีส้มโอมาเจม
บ่มีส้มโอ
แรกๆก็ถกเถียงกันว่ามะกรูดหรือมะนาวอันนี้ส้มโอ
ใบมะนาวมันจะเป็นจังซี่ใบมะนาวมัน
เอาแล้ว
มะกรูดมะกรูด
จะเป็น ลงมาสิ
มะกรูด อืมวันกินใบมะกรูดอะไรกัน มะกรูดมะกรูด อันนี้มะกรูดแท้เลยเนี่ยเนี่ยนี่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 ของแท้
เนี่ยดูลูกมันดิลูกมันคือลูกอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่แม่แม่นอยู่
เนี่ยมะกรูดมันมะกรูด มะกรูดใช่ไหม
แม่นอยู่แต่มันผสมพันธุ์
นี่จะไล่ฟัง
แม่มันกลายพันธุ์จันจ้อย
โคนมะนาวทาบกิ่งมะกรูด
Okay.
อ่า
โคนมะนาวทาบกิ่งมะกรูด
อ่า
Okay.
เพราะว่ามะนาวในรากมันหาอาหารเดินหาได้ดีกว่ามะกรูด
โอเคถ้างั้นต้นมะกรูด
เนี่ยครับมะกรูด
แล้วก็ เลี้ยงผึ้งนะครับ
อันนี้ของจริงก็เอาแม่มันมาเนาะนางพญามา
<laughs> เลี้ยงผึ้งอยู่ในตู้กระจก
เอ้ยมันออก
เอ้ยตู้พลาสติก
ดู
ขยับขยาย
ไฟฟังไฟ
เปลี่ยนที่แล้วนะครับ เราจะไปอีกที่หนึ่งก็คือวัด วัดวัดเอ่อ อะไรอะจะเรียกว่าวัดอะไรดี
สวนดอกไม้อย่างสวยงามเลย
ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะรูปปั้นเยอะแยะมากมาย
ไฟฟังไฟ
ตอนนี้มาถึงวัดแล้วนะครับ วัดอะไรครับเนี่ย วัดที่เราเคยมาแต่ไม่รู้ชื่อ วัดอะไรไม่รู้ แต่วัดวัดไอ้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทับเยอะแยะ
มาถึงแล้วมาม่า 我到了，มาถึงแล้วมาม่า我们到了。
เยอะมาก 到了
妈妈那么近啊？
妈妈好。
十九分可以啊。到了。
到了。
对。
好。
是什么？这个是什么庙好吗？
这个是叫什么庙的？
是什么庙？叫什么？
啊？
厨房啊？没有，我们刚刚吃饱啊。
มาคิดถึงวัด นะฮะวัดวัด ทานเจนะครับ มีพระจีน ที่เป็น ชีนะครับ พระจีน เยอะมาก มีพระแม่กวนอิมนะครับ มีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์นะประทับ ดูแต่ประตูทางเข้านะครับอลังการมากสวยมาก มันเป็นไม้อะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเราก็จะเข้าไป ไหว้พระข้างในนะคืออารามแห่งนี้ใหญ่มากนะ สถานที่ร่มรื่นนะเย็นสบาย นะ อริยะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะหลายๆพระองค์ประทับอยู่ที่นี่เยอะมาก พื้นที่กว้าง
คนจีนเขาเชื่อกันว่าถ้าเรารดให้เทียนน้อยจิตใจจะเป็นเหมือนกับเด็ก
อ๋อครับ
จิตใจจะเบิกบานเหมือนกับเด็ก
I dare you to fix me. Crossing the line again, falling on my
เติมน้ำให้พระโพธิสัตว์กวนอิม
No stranger to pain. It's never ending. It's only
อันนี้ก็คือรูปปั้นฝาผนังนะครับ คนที่
I can't
แกะสลักนี้ได้ปราณีตมากนะครับ
My heart won't let it rest,
เล่าถึงประวัติ
but you
ของอริยเจ้าแต่ละ พระองค์แต่ละสมัย
keep on forgiving.
ทุกท่านดูนะ ความปราณีตของของ
Admit that I'm afraid.
งานศิลป์ คน ที่แกะสลักหินนี้
If I let go of this pain,
อันนี้คือหินนะครับ
am I
แกได้สวยงามมาก
completely betrayed?
ใครเห็นพระอาจารย์ช่วยบอกทีนะครับ พระอาจารย์จิโก
There's no air left to breathe.
คือสวยมากนะสวย มาก และปราณีตมาก
I'm drowning. Vultures are circling me
ให้ทุกท่านดูความสวยงามของการลงแกะสลัก อันนี้เป็นหินนะครับ
around it.
อันนี้เป็นหิน
I need to fight, I know it's just so hard to let it go.
ยิ่งใหญ่มาก
Shine a light I can see.
ใครเห็นพระอาจารย์ช่วยบอกทีนะ
Something I can't forget. My heart won't let it rest,
เนี่ยพระอาจารย์ของ เราพระอาจารย์จิโก
but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget.
คือวัดเนี้ย คือเป็นวัดที่
My heart won't let it rest, but you
ร่มรื่นมากนะ ก็จะมีพระจีน นะครับท่านซึ่งซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่ทานเจนะ
keep on forgiving.
เป็นวัดที่ทำกับข้าวอะไรอาหารเจนี้บริสุทธิ์
Oh, admit that I'm afraid.
นะครับและรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละพระองค์แต่ละ ยุคแต่ละสมัย
If I let go of this rage,
นะครับ เหมือนกับเหมือนกับ
am I
เป็นวัด หนึ่งที่ถูก
complicitly betrayed?
รวบรวมนะครับรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่นี่เยอะมาก
My heart,
นะครับข้างหลังนี้ก็เป็น
my love,
พระยุไรนะครับฝั่งโน้นก็จะเป็น
my life,
ถ้าเมืองไทยเราก็จะเป็นพระพรหมสีหน้านะครับ
the price. It's hard
และแต่ละรูปปั้นนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือ
to fight,
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
to fight.
อริยะเจ้านะจากจีนนะจากประเทศจีน
Goodbye.
แต่ทุกที่นะครับที่เป็นปุถุชนมนุษย์เราเกิดมาก็นะครับเราไต่เต้ามาจากมนุษย์ทั้งนั้นที่สามารถหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างได้นะเพราะฉะนั้นแล้วรูปปั้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละพระองค์ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าของจีนก็ดีล้วนแล้วแต่นำทางให้สู่พ้นแห่งการเวียนว่ายนะครับไปเกิดไปตายเนี่ยสามารถดับทุกข์ได้ด้วยตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ทุกอย่างเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่า นะท่านลงมาปลดเปิดมนุษย์โลกเดินสายทาง แห่งธรรมะได้เข้าใจสัจธรรมชีวิตมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ อริยเจ้า ท่านใดก็ ท่านก็ล้วนแล้วแต่ที่จะนำพา นะ ให้มนุษย์เรา พ้นจาก ความทุกข์ ได้ทั้งนั้นนะถ้าเราเข้าใจในสัจธรรมชีวิตของเราหรือการดำเนินงานของทางธรรมธรรมนี้ก็คือธรรมะนะธรรมะคือธรรมชาติ นะครับ เยอะมากนะ โอเคครับ
เดี๋ยวก็มีนะมันมีอยู่มันมีนะ
ครับ สุดท้ายแล้วก็ เราวันนี้ก็ไปกันมาสองที่นะครับ วันนี้ก็เราเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ก่อนที่จะกลับนะก่อนที่จะกลับก็
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
กดแชร์กดไลค์ครับ
ในช่องของ YouTube โอปอ
กดติดตาม
Oza นะครับ ก็
Oza
ฝากไว้ที่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ เรา ทั้ง หกเจ็ด คนเนี่ยก็หลายๆที่นะก็เราก็ไปมาแล้วนะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ตอนนี้ก็
บ๊ายบาย
รถร้อนแค่ไหนลองดู <laughs> เปิดประตูไว้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างนะครับ ระบายความร้อน แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ร้อนหรอก ก็ เราก็ ลากันไว้ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตามนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย